สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวเก่าละจ้า พี่น้องจ๋า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสแพรวพราวแสงทองกับน้องโตเกียวพี่น้อง งอนแม่พี่น้องจ๋า อยากมานำแม่พี่น้อง ตาฮัก ตาฮักพี่น้อง น้องโตเกียวแม่พี่น้อง ฮู้จักไห้นำแม่ก็เป็นละแม่พี่น้องจ๋า แม่แพรวลาวก็โพสต์สงสารเสี่ยเกียว ไห้นำแม่ ซั่นพี่น้อง อยากมานำแม่ อุ้ยพี่น้องเป็นตาฮักหลายพี่น้อง หมู่เจ้าเข้าไปเบิ่งเด้อในเพจน้องนาริตะ น้องโตเกียว ลูกพ่อบิ๊กแม่แพรว พี่น้องกับในเฟซส่วนตัวลาวพร้อมพี่น้องจ๋า FC หลายๆท่านกำลังไหลเข้ามาแสดงความคิดเห็นนำเนาะพี่น้อง เป็นตาฮักคัก อันท่านนี้ก็ว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๋า ถึงเขาจะอบอุ่น แต่คนที่เขาขาดไม่ได้ก็คือพ่อกับแม่ อยู่ให้กำลังใจลูกบ่อยๆ เพราะช่วงนี้เขาต้องการความอบอุ่นจากพ่อกับแม่ ทำให้เขารู้ว่าแม่อยู่กับเขาตลอดเวลา พี่น้องจ๋า แม่นเนาะพี่น้อง แม่กับลูกกับพ่อกับแม่คือว่าล่ะพี่น้องจ๋า อีกท่านนี้ก็ว่าเอ็นดูน้องโตเกียว ร้องตามแม่เป็นแล้ว สงสารจังเลยลูก ซั่นพี่น้อง สงสารทั้งเกียวทั้งแม่เลยลูก แม่ต้องไปทำงานเนาะพี่น้องจ๋า แม่แพรวลาวก็ว่าแม่สิไปเฮ็ดงานลูก เดี๋ยวแม่กลับมาหาพี่น้อง ตาฮักคักพี่น้องจ๋า เอ็นดูเสี่ยเกียวเลย วันนี้ติดแม่จ้า แม่ไม่ค่อยมีเวลาไป แม่ไปทำงานเด้อลูก แม่พี่น้องติดแม่ แม่โดนๆเห็นแม่ก็ติดแม่ โอ้ยพี่น้องจ๋า เป็นตาฮัก ตาฮัก ท่านนี้ก็ว่า เอ็นดูจังเลย เด็กโตเกียวรู้เรื่องแล้วครับ อยากไปกับแม่ พี่น้อง โอ้ย เสียงอันเพิ่นเฮ็ดบ้านพี่น้องจ๋า มันก็เลยเสียงดังเด้อ เอ็นดูเกียวเกียว เวลาอยู่กับแม่ร่าเริงขี้อ้อน เดี๋ยวแม่ก็มาหานะลูก ซั่นพี่น้อง ตาฮักคัก สู้ๆนะคะแม่ เองก็เคยเป็นแบบนี้แหละ แยกทางกันแล้วอยู่คิดฮอดแม่เนาะพี่น้อง น้องนาริตา น้องโตเกียวก็คิดฮอดแม่เนาะพี่น้อง ธรรมดาล่ะเด็กน้อยกับแม่ เอ็นดูบักหล่า อีแม่หาไปทำงานลูก เดี๋ยวแม่ก็กลับมาหา สงสารทั้งแม่แพรว ทั้งน้องโตเกียว เด็กวัยนี้กำลังต้องการความอบอุ่นจากพ่อกับแม่ น่ารักจังเลยค่ะ พี่น้องขอโทษเด้อ เสียงดังอยู่ข้างหลังยายนิว สงสารทั้งแม่ทั้งลูกเลย กับน่ารักจังเลย ให้แม่ไปทำงานก่อนลูก เดี๋ยวแม่มาหาเสี่ยเกียว น่ารักจังเลย สงสารจังเลยลูก อันแม่นเสียนส่งคืนอันเอาขึ้นรถบ่ได้การหันหน้ากลับมากอดแม่พี่น้อง อยากไปกับแม่ เป็นตาฮักคักพี่น้องจ๋า น้องโตเกียวพี่น้อง น้องนาริตากะคนฮู้ คนฮู้พี่น้องจ๋า ไปโรงเรียนพี่น้อง พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เอาความน่ารักน้องโตเกียวน้องนาริตามาให้เบิ่งพี่น้องจ้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย Thank you.